ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งและตั้งค่ากล้องวงจรปิด wifi นะครับ วันนี้มีกล้องเอ่อแบบไอ้กันน้ำครับตัวนี้กันน้ำกันฝนได้ครับ อันนี้เราเพิ่งแกะกล่องออกมาเลยเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวมาลองต่อกันดูก่อนนะครับว่าต่อออกมาแล้วเนี่ยเออมันจะเป็นยังไงครับ
ปวดทีหลัง อืม
อันนี้เขาก็มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับไว้
เอาไหม เอาไหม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 
สำหรับต่อไฟบ้านครับ
วันนี้เรามารีวิวกล้องวงจรปิด
แถมมาในกล่องนี้เลยครับ
ตัวนี้กันนะครับ
ในกล่องนี้ก็จะมีพวก
เดี๋ยวเรามาลองต่อ
ขายึด
เทสกันก่อน
หรือ ไอ้ที่ยึดผนังมีมาให้พร้อมเลยครับ
ว่า เป็นยังไงครับนี่เป็นตัวกล่อง
อันนี้เรา
สำหรับจ่ายไฟให้ตัวกล้องครับ
เราก็เอา
แปลงไฟสองร้อยยี่สิบ
ไอ้ปลั๊ก
กับไฟบ้านครับ
ไปเสียบ
แล้วก็ผ่าน
กับ
อะแดปเตอร์มี
ปลั๊กไฟบ้านครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เดี๋ยวเราก็เอาไปเสียบกับตัว
รูเสียบ แบบนี้ไหมครับ นี
รูของ
่ ที่กล้องครับผม
กล้องวงจรปิดนะครับ
มี โอ้มีตัวช่องให้เราใช้เลือกใช้ครับ
ครับผม อันนี้ที่กล้องมันก็มีห
แบบ แจ็คสายแลนั
ว
ก็มีแบบตัวนี้
กลมๆนี้มาให้
มันเป็น
สามหัวครับผม
อ๋อเป็น
รูนี้น่าจะเป็น
โอ้
ไว้สำหรับรีเซ็ตนะครับอืมแล้วก็มี
ฟังแล้วมั้งเลย
รูสายสายแลนสามารถเสียบสายแลนได้โดยตรง
เหยียบไปเลยครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นปลั๊ก
ปึ๊บอืม แล้วก็
power เสียบเข้าไปแล้ว
ปลั๊กครับเสียบปลั๊ก
แล้วก็เอามาเสียบกับปลั๊กไฟบ้าน
สายมันสั้น อืมตัวติดหรือเปล่า
แค่เนี้ย
ติดแล้วยัง
เรามัน
อื
อ่าครับ
ม
ติดไฟติดขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อ System is ready
จะมีเสียง แจ้งเตือนเมื่อระบบเริ่มทำงานนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการเซตค่ากันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการโหลดแอปว่ากล้องตัวนี้ครับมันใช้แอปพลิเคชัน
เอาให้ดู
วี สามแปดศูนย์ Pro ครับผมสามารถดาวน์โหลดนะครับสามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store ได้เลยครับผมอันนี้ครับ อันนี้เป็นกล้องรุ่นก่อนนะครับที่ผมเคย ติดตั้งไปแล้วครับผม ครับอันนี้เรากดเพิ่มกล้องนะครับเมื่อกี้มีเครื่องหมายบวกอยู่ เรากดเพิ่มไปเลยแล้วก็ทีนี้ ให้เราเลือก Wi-Fi ของบ้านนะครับ ทีนี้ผมเลือกเป็นเนี่ยครับ Wi-Fi ผม
ใจอะไร
ก็ให้เราใส่รหัส ผ่านของ Wi-Fi ครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็ ให้เรา ทำการ แบ็กกลับไปเลือกรุ่นของกล้องอีกทีหนึ่งครับ อ่าครับผมอ่าตัวนี้ก็เห็นไหมครับเป็น เอ็ม วี สี่ ห้า หก นะครับตัวนั้นครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มันจะให้เราใส่ แอดมินแล้วก็รหัสผ่านครับผม อืม
จำหน้าเราได้ไหม
เนี่ยครับใส่ปั๊บแล้วนี้ อ่า อันนี้ก็ กล้องนี้ให้เราตั้งชื่อแล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง
จำได้แต่ว่ามันไม่เละ
สำหรับการ connect เข้าตัวกล้องครับ อ่าอันนี้กล้อง ใช้ได้แล้วครับผม อืม
เอาไงต่อ
ต่อไปก็ถึงคิวฉันสะใจบ้าง
มันก็มีความ ชัดดีนะครับ อ่า มีระบบแจ้งเตือน ไซเรนการขโมยสามารถกดให้ดัง ได้ครับผม อ่า ครับ อ่าก็ขอจบการ แนะนำและรีวิวเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ